เราก็เลยมีทีมแพทย์ มีแพทย์เต็นท์นะคะศิริราชจุฬาอยู่ตรงนี้ แพทย์ชนบทอยู่ตรงนี้ แล้ววันที่มีระเบิดเนี่ยแพทย์ทั้งหมดก็มาแพ็คของอยู่ข้างหลังนี้ค่ะ แพ็คของให้กับเราค่ะนี่ก็ท่านก็ช่วยกันเต็มที่น้ำใจคนไทยเพราะว่าเรามีความฝันเดียวกัน ฝันอันสูงสุดค่ะ เดี๋ยวอาจารย์กาธรจะเล่นเป็นความฝันอันสูงสุด ประวัติของเพลงนี้มีที่มา
โอ้ก็จริงๆแล้วก็เป็นคำกลอนนะครับ
ค่ะ
เป็นคำกลอนของท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาค
ค่ะ
นะครับซึ่งท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคเนี่ยท่าน ตอนนั้นท่านเป็นนางสนองพระโอษฐ์สมเด็จพระราชินีนะครับแล้วก็
ค่ะ
ท่านก็ได้เขียนคำกลอนนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการปลุกใจประชาชนนะครับโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพลงชื่อ The Impossible Dream
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยนั้นเราพูดถึงปีค.ศ. 1966 นะครับ
คือปีที่การเมืองจะพลิกคว่ำพลิกหงายอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพลงนี้เนี่ยก็ออกมาประมาณปี 72 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
เราพูดเป็นคศ
เพลงนี้เนี่ยผมพูดตามตรงนะฮะตามนิสัยผมเนี่ยเพลงนี้คือเพลงที่เพราะที่สุดในโลก
ค่ะ ความฝันอันสูงสุดค่ะอาจารย์กาธรค่ะ
เพลงนี้นี่ผม เมื่อประมาณกลางปีนี่ผมไปร้องที่ประเทศสวีเดนนะครับ ไปร้องถวาย กษัตริย์เขา นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวขอเทียบเสียงแป๊บ
แล้วยืมเข้ามาแล้วเขาเอาอะไรไปใช้ทำมาหากินนะ <laughs> คือนิโก้ใช้อะไรอ่ะ <laughs> อ๋อ
ร้องตามกันด้วยนะครับ
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ใน สิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพงจะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่ เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ไม้พดุงยุติทัน อันสดใส เถิงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้ แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย
สุดยอดจริง
ขอบคุณครับ
สุดยอด
โอ้โห สุดยอดจริง
รับประกันพี่หลังตกงาน
ๆสุดยอด สุดยอดจริงๆอาจารย์
สุดยอด คนผู้ชมทางบ้านนะฮะไม่มาวันนี้นี่แบบโอ้โห
เสียดายเสียดายจริงๆ
ผมอยู่บนเวทีนี่สุดยอด่น้ำตาจะไหลอ่ะ
ใช ขนลุกใช่ใช่ใช่เราสู้เลยละกัน <laughs> เราสู้เราสู้
ไม่มีเว้น
เพลงนี้นะครับเวลาเราเหนื่อยใจนะเวลาเรารู้สึกท้อแท้เนี่ย แล้วพอได้ยินเพลงนี้แล้วเรารู้สึก นะ เรายังต้องสู้ต่อไปนะครับคือถ้า อธรรมมันไม่แพ้เนี่ย เรายังหยุดไม่ได้ นะครับเราต้องสู้ นะครับ
อ่ะร้องด้วยกันนะครับ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ดีไหมครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ อาจารย์ได้ยินไหมคะเมื่อกี้เขาร้องไปด้วยอะค่ะ
อาจารย์เคยขึ้นมาร้องบนเวทีไหม
อ๋อไม่เวทีนี้ครับ
อ๋อเหรอฮะเวทีอื่น
มีเวทีอย่างอื่น
ควรจะเป็นขาประจำอ่ะ
<laughs> เป็นเวทีปกติ ฉันว่าควรจะเป็นขาประจำตอนไปบุกบชน.
เทพมากอาจารย์
ควรจะเป็นขาประจำตอนทะลวงชมัยอ่ะ
โอ้ย ผมยังคิดเลยนะ
ค่ะ
ว่าเนี่ย ถ้าเวลา เราท้อถอยนะครับเขาทำอะไรเรามาเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราร้องเพลงเนี้ยร้องพร้อมๆกันลุยพร้อมๆกัน
เหมือนเป็นเกราะนะ มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันอ่ะมันเหมือนเป็นพลังที่ผลักดันหัวใจเราอ่ะร้องพร้อมๆกันลุยพร้อมๆกัน
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ ครับ
มันจะต้องแพ้
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ
แล้วต้องร้องอีกค่ะ
อย่าลืม
อะไรจ๊ะ อาจารย์ร้องเพลงไปด้วยเรื่อยๆสิคะอ๋อให้อาจารย์ร้องเพลงไปบนรถไปด้วย
บอกแล้วบอกแล้ว ก็ชวนอาจารย์ขึ้นไปกับรถคุณปองอ่ะ
10 ล้อ คราวหน้านะรู้สึกวันที่6นะ <laughs> วันที่6ลุยกันเต็มที่ไปด้วยกันนะ
ยังไม่รู้เลยไปไหนยังไม่รู้เลยอยากรู้มาก
<laughs>